สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Sqortcars วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV ระดับเรือธงที่หลายคนรอคอยกับ BMW X9 ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้นแบบครบเครื่อง เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถ SUV จากค่าย BMW ไปอีกขั้น เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก BMW X9 2025 มาพร้อมเส้นสายที่ดุดันและทรงพลัง ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีมิติที่ชัดเจน กระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์มาพร้อมไฟหน้าเลเซอร์ดีไซน์ใหม่ที่บางเฉียบ ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวล้ำอนาคต กันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตเพิ่มมิติให้ตัวรถดูแข็งแรง เสริมด้วยช่องดักอากาศที่มีฟังก์ชันช่วยระบายความร้อนจริง ด้านข้างตัวถังถูกออกแบบให้ยาวและสง่างาม มีเส้นสายที่คมชัดไล่ไปถึงล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่มีตั้งแต่ 21-23 นิ้วให้เลือกส่วนด้านท้ายมากับไฟท้ายเลดแบบเส้นต่อเนื่องยาวเต็มฝาท้าย ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย ในภาพรวมถือว่า BMW X9 2025 คือ SUV ที่โดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราผสมผสานกับความสปอร์ตได้ลงตัว เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร BMW ยังคงใส่ใจรายละเอียดทุกจุดวัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมเบาะหนังแท้แบบเมริโนที่ให้ความนุ่มสบายและสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบนวด ฟังก์ชันปรับอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็นถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน แผงคอนโซลหน้ามีจอดิจิทัลโค้งขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อทั้งจอมาตรวัดและจอกลางอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมระบบ iDrive รุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงและการสั่งงานผ่านท่าทาง ระบบไฟ ambient light ปรับได้หลายเฉดสีเพื่อสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bowers and Wilkins ให้คุณภาพเสียงที่สมจริงเสมือนอยู่ในคอนเสิร์ต ความกว้างขวางเป็นอีกหนึ่งจุดขายของ X9 โดยมีให้เลือกทั้งแบบ 6 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งพื้นที่แถว 2 และแถว 3 ออกแบบให้โปร่งสบาย รองรับการเดินทางไกลได้อย่างดี นอกจากนี้ยังมีหลังคา panoramic glass roof ขนาดใหญ่ที่ทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่ง สะท้อนความหรูหราได้อย่างชัดเจน ในด้านสมรรถนะ BMW X9 2025 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์สันดาปและ Plug-in Hybrid โดยรุ่นเริ่มต้นจะมาพร้อมเครื่องยนต์ 6 สูบเรียง TW Twin Power Turbo ที่ให้กำลังประมาณ 375 แรงม้าขยับขึ้นมาเป็นรุ่น V8 TW Twin Turbo ที่ให้พละกำลังกว่า 530 แรงม้า และแน่นอนว่ามีรุ่น Plug-in Hybrid ที่จับคู่เครื่องยนต์เบนซินเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมกว่า 600 แรงม้า สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลราว 80 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน xDrive เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นทำให้การขับขี่ทั้งบนถนนดำและเส้นทางออฟโรดมั่นใจยิ่งขึ้น พร้อมระบบ Adaptive Air Suspension ที่ปรับระดับความสูงอัตโนมัติตามสภาพเส้นทาง ทำให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นใจในการควบคุมผสานกันได้อย่างลงตัว อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ ตั้งแต่คอมฟอร์ต สปอร์ตไปจนถึงออฟโรดที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย BMW X9 2025 จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อม Stop and Go ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่แสดงผลคมชัดระดับสูง พูดถึงราคา BMW X9 2025 ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 120,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4.3 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะไปถึงกว่า 170,000 ดอลลาร์ หรือราว 6.1 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปพร้อมออปชั่นและแพ็กเกจเสริมที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้า สรุปแล้ว BMW X9 2025 ถือเป็น SUV เรือธงที่รวมเอาความหรูหราเทคโนโลยีสมรรถนะและความสบายเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ต้องการรถครอบครัวระดับพรีเมียม หรือผู้ที่มองหารถ SUV ที่สามารถมอบความเร้าใจในการขับขี่ ก็ถือว่าตอบโจทย์ครบทุกด้าน และนี่คือการก้าวกระโดดที่ยืนยันว่า BMW ยังคงรักษามาตรฐานความเป็นผู้นำในตลาดรถหรูได้อย่างมั่นคง และนี่ก็คือรีวิว BMW X9 2025 จาก Sqortcars หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันอีกในครั้งถัดไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ